Hello everyone around the world. Tervetuloa Suomi. พามาชมวิวแม่น้ำนะคะ ตอนห้าโมงครึ่ง ฟังเสียงนกเนาะอุ้ยนกร้องเพราะมากเลยนะคะ อันนี้เป็นริมแม่น้ำที่เมื่อวานชี้ให้ดูนะคะ เป็นริมทะเลสาบ เมื่อวานอยู่บนเขา มองมาก็จะเห็นทะเลสาบตรงนี้นะคะ นั่งอยู่ที่ท่าน้ำ นั่งโง่อยู่ริมเล <laughs> เมฆบังพระอาทิตย์ ปีนี้น้ำแห้งนะคะ ทุกคนน้ำแห้ง ปกติน้ำจะขึ้นสูงมากเลย แต่ว่าปีนี้น้ำแห้ง ปกติน้ำก็จะขึ้นจนถึงขอบไอ้ที่เราทำไว้นะคะ แต่ว่าปีนี้น้ำแห้ง หิมะน้อยน้ำก็จะแห้ง ถ้าปีไหนหิมะเยอะนี่น้ำแบบล้นตลิ่งเลย น้ำใสกิ๊กเลยนะคะ เอามาตกปลาเด้อวินนี่ตกปลามื้อนี้พามานั่งอยู่หน้าบ้านพักตากอากาศริมทะเลสาบ ปลาตัวใหญ่ๆได้แถวนี้นะถ้าลงข่ายนี่โอ้ยเอากินบ่หมดปลายายฉิมหันขี้คร้านเฮ็ดฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง ตอนนี้น้ำก็เล่นไม่ได้นะคะยายฉิมไม่กล้าเล่นหรอก เพราะว่ามันหนาว <laughs> น้ำมันเย็นข่อยบ่กล้าเล่น ตรงเกาะตรงนู้นที่ชี้ให้ดูเมื่อวานอยู่บนเขาตรงเกาะตรงนู้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะเขาเรียกเกาะโกลิเนาะเวลาขึ้นเกาะก็ขับรถขึ้นไปแล้วก็เขาก็จะมีกระเช้าไฟฟ้าลิฟต์ไฟฟ้าให้พาขึ้น ตกปลาก็บ่เป็นเด้อวินนี่เอ้ยมีบ้านริมเลสาบซื่อๆตกปลาก็บ่เป็นพายเรือก็บ่เป็นเออมาเล่นน้ำใส่เสื้อชูชีพอะ <laughs> โอ้ยส่องลงไปมีแต่หินเลยจ้ะทั้งล่างนั่นทะเลสาบอีหลีอีหลอ ลงน้ำก็ต้องใส่รองเท้าลงน้ำด้วยนะทุกคนนะ <laughs> ใส่ตีนเปล่าบ่ได้เพราะว่าหินมันหลาย มันเป็นทราย มีมีหาดส่วนตัวนะคะ มีหาดส่วนตัวเวลาเวลามานอนพักบ้านพักตากอากาศก็อาบน้ำในทะเลสาบนี่ล่ะ น้ำเย็นก็เอาน้ำลูบแขนซะก่อน ลูบหน้าซะก่อน จั่งค่อยโตนพี่น้องเอ้ย ซั้นบ่ได้จ้ะ น้ำจั่งใดมันก็เย็น <laughs> อันนู้นเป็นโซนบ้านพักเนาะ ก็ อยู่ริมทะเลเวลามามาเข้าป่าเก็บหมากไม้ก็สิมานอนอยู่นี่ สิงสถิตอยู่นี่ล่ะพี่น้อง <laughs> ใช้ชีวิตแบบชิลๆบ้านนอกบ้านนอก เวลาสิลงน้ำก็ต้องเอา อั่น หลังไปดาดก้อนหินก้อนนั้นซะก่อน สมัยก่อนมันเป็นที่อยู่ของเป็ด ปีนี้น้ำน้อยเป็ดบ่มาอยู่ เป็ดแม่ลูก เป็ดครอบครัว เพื่อนบ้านก็เต็มอยู่พี่น้องเอ้ย อ้อมข้างอ้อมแอวอยู่ อยู่จั่งซี้ อัน อันตรายอยู่อย่างหนึ่งคือเพื่อนบ้านทุกคนจะมีกล้องส่องนกเด้อพี่น้อง กล้องส่องนกนี่ว้าซูมเข้าไปนี่ มึงเห็นทุกรูขุมขนน่ะ <laughs> เวลามาอยู่บ้านพักตากอากาศนี่ต้องพยายามแบบว่า อุ๊ย หน้าต่งหน้าต่างก็ต้องปิดนะ <laughs> ไม่งั้นเพื่อนบ้านส่อง เพราะว่าอิหยังรู้บ่ เพราะว่าข้อยอยู่ในบ้านข้อยก็มี อั่น กล้องส่องนกแม่นบ่ ข้อยก็ส่องไปเบิ่งเพื่อนบ้านฝั่งทางพู้นเรื่อยอยู่ มาแล้ว แดดมาแล้วนะคะ แดดมาแล้ว เมื่อกี้เมฆก้อนใหญ่มันบังแดด อันบ้านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นอยู่เทิงเกาะนั่นเขาเจ้าต้องขี่เรือไปเด้อพี่น้อง มีบ้านส่วนตัวอยู่เทิงเกาะ อืม เขาเจ้าสิจอดรถไว้ฝั่งทางบ้าน ทางบ้านยายฉิมสิมีท่าเรือ เขาเจ้าก็ขับเรือออก ส่องเพื่อนบ้านก่อนเด้อ ถ้าเห็นข้อยนั่งเว้าแว่แว่นี่เพื่อนบ้านมักมาเล่นน้ำโลดล่ะ เล่นน้ำอ้างข้อยบ่แม่นหยังดอก เขาเจ้าบ่ย้านหนาว แต่ว่าข้อยย้านหนาว พันพอแดดมาพันหันหน้าใส่แดดพันบัดนี้ อั่น พันเหลี่ยมตาเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่ห้าโมงเย็นนะคะทุกคน ห้าโมงเย็น เดี๋ยว ขอขยับขึ้นนั่งเทิงหัวตอกันเด้อ วิวตอน ค่ำๆนะคะ ไปเก็บเห็ดพอแล้วมื้อนี้มื้อนี้บ่ถ่ายคลิปเก็บบ่อั่นไลฟ์สดเก็บเห็ดพี่น้อง ย่างไปย่างมาอั่นสอดพอล้อไป อีกฝั่งหนึ่งเพื่อนบ้านอยู่หั้นบักหลายหนึ่งก็เลยบ่ใช้เสียง ตอนแรกเราก็ว่าแหมนะไม่มีใครที่ไหนได้เพื่อนบ้านอยู่อ้อมข้างอ้อมแอวเลย ข้อยก็หลงเว้าเสียงดังอยู่ในป่าแตกโคบๆอยู่ ย่างบักห่าว่ะ ปีแรกแรกมาสองปีแรกแรกมาเข้าป่าเอาวิทยุไปเปิดนำเด้พี่น้องย้านหมี ผู้นั้นก็ตั๋วว่าหมีเด้อผู้นี้ก็ตั๋วว่าหมีเด้อพั้นย้านหมี เอาวิทยุไป เปิดดังตึมตึมบัดทีนี้เห็นเพื่อนบ้านเขาแล่นเอาเอาหมามาแล่นออกกำลังกายเอ้า แถวนี้มีคนอยู่อยู่บ่วะพะนะ <laughs> บัด บัดพออั่น ช่วงหน้าหนาวเขาสิมาเฮ็ดร่องสกีอยู่แถวหน้าบ้านหม้องนี้เนาะ เกตร่องสกีให้คนเล่นสกีก็เลยเล่นสกี เล่นสกีอั่นไปอ้อมเบิ่งเพื่อนบ้านอยู่ริมทะเลสาบเต็มอากยากโอ้ยปานนั้นก็มาตั๋วกันหมีน้อพี่น้องเอ้ยซั้นดอก ปู่กับสามีข้อยเพิ่นนั่น เพิ่นว่าข้อยเป็นบ้าป่าเพิ่นก็เลยตั๋วข้อย แต่ว่าจริงๆมันก็มีหมีอีหลีล่ะอยู่ป่านี่เพราะมันเป็นป่าเนาะมันเป็นทางผ่านเป็นป่าแบบต่อกันไปจนถึง ไอ้นี่เลยอะ อีกเมืองหนึ่งมันสิมีหมีอยู่ตัวหนึ่งมันสิย่างเลาะตอนกลางคืน เข้าไปในป่าเจอรอยหมีก็รู้เลยว่ามันอั่นย่างเลาะ แต่โชคดีว่าป่าแถบแถวบ้านนี่เขาเจ้าตัดต้นไม้ตัดหยังออกหมดแล้ว มันก็เลยโล่งโล่ง มื้อนี้ก็ไปเก็บเห็ดหม้องของเก่ามื้อวานนี่ล่ะ ของเก่ามื้อวานนี่เก็บยังบ่ทันได้ทั่ว ไปได้มาอีกสองถังพี่น้องมื้อวานได้สามถัง มื้อนี้ได้สองถัง ขี้คร้านย่างบ่แม่นหยังดอก ย่างนำหินนำไอ้นี่แล้วมันเมื่อยก็เลยขี้คร้านย่างก็เลยลงมาว่าสิมากวาดใบไม้ ก็เลยพาซุมเจ้ามาเบิ่ง วิวทะเลสาบก่อน พาวินนี่มาตกปลาพี่น้องวินนี่เพิ่นว่าเพิ่นมักตกปลา อุ้ยเสียงนกแหม เสียงนกแหม ฟังเสียงนกเสียงลมนะทุกคน บรรยากาศเป็นตานอนวันดีแต่ช่วงนี้ยุงบ่ทันได้ออกพี่น้อง อยู่ริมทะเลมันก็ ค่อนข้างจะนั่งสบายอยู่ถ้าเกิดว่ายุงมานี่นั่งบ่ได้เดะนี่ ยุงมัน เจาะหัวโลด ชมป่าเห็ดแล้วก็เราก็มาชมทะเลสาบ มื้อวานเอากระเทียมมาลง ปรากฏว่ากระเทียมซื่นดีพี่น้อง ต้นกระเทียมซื่นดี ปีหน้าสิได้เก็บกินอยู่ดอก ก็สิได้มาเฮ็ดคลิปเก็บกระเทียมป่า อยู่หน้าทะเลสาบ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว เสียงหมาเพื่อนบ้านเริ่มได้กลิ่นข้อยแล้ว มีเพื่อนบ้านหลังคาอยู่ติดกันเนี่ย หมาเพิ่นจะชอบมาเล่นกับข้อย ถ้ามันได้ยินเสียงข้อยนี่มันจะวิ่งตุ๊บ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 มาจนเจ้าของต้องรีบมาตามหมา ย้านหมาเสีย สิให้เบิ่งว่าน้ำมันใสขนาดใดพี่น้อง น้ำใสจนเห็นก้อนหินเลยนั่น ใสคัก น้ำใสมากนะคะ ปกติถ้าน้ำมันหลายนี่ปลาตัวน้อยน้อยนี่ลอยเต็มนี่อยู่จ้ะ แต่ว่าปีนี้น้ำน้อยบ่มีปลามีเป๋อมาเลย ไม่มีปลามาเลยนะคะ เพราะน้ำมันน้อย เดี๋ยวสิเอาอั่น เอาถ้วยไปล้าง ถ้าแดดร้อนกว่านี้ก็เป็นตาอาบน้ำเล่นน้ำอยู่เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามื้อนี้มันหนาว ลมแรงคัก ลมแรงคักในป่า อุ๊ย บรรยากาศดีขนาดเลย ยุงก็บ่มี เดี๋ยวเราเดินไปเล่นโขดหินตรงนู้นดีกว่าเนาะ ไปพี่น้องพาไปย่างเล่นอยู่โขดหิน ใบไม้พวกนี้ก็สิได้มากวาดเด้อพี่น้องเด้อ น้ำเซาะฝั่งตรงนี้เอาดินมาใส่ โอ้ย ตายแล้วลืม ว่าสิมาขุดรากฟันสิงโตพี่น้อง ขุดรากฟันสิงโตไป อั่น เฮ็ดกาแฟ ไปตากเฮ็ดกาแฟ แนวขุดรากลืมเอามา นี่จ้าที่ปลูกกระเทียมไว้มื้อวานนี่ ปลูกกระเทียมป่าไว้เมื่อวานนี่ ปลูกไว้อยู่หน้าบ้านพักตากอากาศ ไว้ท่ากินเจ้าของนี่ล่ะ ปลูกไว้ในป่าหญ้าพี่น้อง เพราะว่า อั่น มันต้องเพื่อการรดน้ำนำ พามาย่างเล่นโขดหินพี่น้อง ย่างเล่นอยู่หน้าบ้านเจ้าของนี่ล่ะ หม้องนี้เป็นหม้องจอดเรือเด้อพี่น้อง แต่ว่าปู่เพิ่นเอาเรือออกไปแล้ว ออกไปจอดหม้องใหม่แล้ว สามีข้อยเพิ่นก็ขายไปแล้วเรือน่ะ ตรงนี้เป็นที่จอดเรือเก่า หินเพิ่นก็มีแต่ก้อนใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย อึ๊บ หินในแม่น้ำในทะเล น้ำใสมากนะคะ แต่ว่าเย็นพี่น้อง น้ำเย็นเจี๊ยบเลย เสียงเพื่อนบ้านเว้ามาจากฝั่งเกาะทางพู้นก็ได้ยินเสียงเด้อพี่น้อง เพราะว่าอยู่ในป่าเสียงมันก้อง เออ สวัสดีค่ะ พี่สมิลาเกาะจุฬาพามาเที่ยวอั่นเกาะฟินแลนด์เด้อมื้อนี้ <laughs> พามาเที่ยวเกาะฟินแลนด์จ้ะริมทะเลสาบ ได้ยินเสียงเพื่อนบ้านเว้าวอกๆอยู่ พาเดินชมริมทะเลนะคะ มันจะเป็นหินก้อนใหญ่ๆนี่เตะ ไปเป็นรอบเกาะเลยจ้ะ น้ำแห้งน้ำน้อยปีนี้น้ำบ่หลาย ถ้าน้ำหลายนี่ก็คือต้องย่างในป่าพู้น ย่างแถวนี้บ่ได้เพราะว่าน้ำมันจะท่วมหมดเลย โขดหินนี่เป็นที่อยู่ของเป็ดแน่นอน เหลี่ยมแมบๆอยู่ก้อนหินข้อยก็ได้ เก็บเห็ดแล้วก็เลยพามาอั่น อั่นชมบรรยากาศริมทะเลจ้ะ ยายดอกเจ้าขาสวัสดีค่ะ จ่มหยังจ้าพะนะ <laughs> พามาชมอั่นวิวริมทะเลสาบก็จ่มไปนำ บ่จ่มบ่ใช่ยายฉิม เขาเรียกว่ายายฉิมผีเจาะปากมาพูด อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย แดดมันกำลังอุ่นๆยายดอกก็เลยมานั่งอาบแดดอยู่เทิงโขดหิน พาชมวิวไปพร้อมเนี่ยเบิ่งแม่น้ำทะเลสาบมันน้ำมันใสคักจน ก้อนหอกก้อนหินแนมเห็นหมดเลยพู้นน่ะ มันเป็นเมืองหินจริงๆนะฟินแลนด์เนี่ย ไปตรงไหนก็มีแต่หิน ขึ้นเขา อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนั่นนั่นนั่นเป็ดมันย้ายไปอยู่หม้องหั้น เบิ่งพู้นน่ะเพิ่นบินไปพู้นน่ะป๊าดคือบินไกลแท้วะ ป๊าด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  ป๊าดบินไปเกาะพู้นเลยติ เอ้า คือบินไกลแท้วะมันนกเป็ดน้ำพี่น้อง ป๊าดบินไปไกลแท้แสดงว่ารังมันอยู่มันย้ายรังจากหน้าบ้านข้อยไปอยู่หน้าบ้านพ่อใหญ่นั่นแล้ว หน้าบ้านเพื่อนบ้าน ตรงข้างหลังนู่นก็เป็นโขดหินนะทุกคนเนี่ยสูงๆนั่นเป็นโขดหินหมดนั่นแถวนั้น เวลาฝนตกแรงๆอะ เน็ตหลุดพี่น้องจ๋าว่าหั้น เน็ตหลุดบึบเลย เอองึดหลาย ท้วงนกเป็ดบาดเดียว เน็ตหลุดเลยจ้ะหมุนติ้วติ้ว งามยายดอก มักจั่งซี้ล่ะ มักอยู่ริมทะเลแบบสบายสบายแบบ อากาศ ดีดี สูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็อยู่บ่มีไผมาวุ่นวายนำนี่ มักแบบนี้ล่ะ ยายฉิมจะมาบ่อยเลย ปะผัวมานอนอยู่ผู้เดียว ไปย่างกลับเอากระเทียมป่ามาปลูกแล้วบาดนี้ก็โอ๊ยสวรรค์ของฉันละบาดนี้ ไปกวาดใบไม้ก่อนเด้อบาดทีนี้พี่น้องจ๋า โบกไม้โบกมือ อยู่ดีมีแรงทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าเฮงๆรวยๆปังๆ ทุกบ้านเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่เด้อไลฟ์หน้าไลฟ์นี้ก็จะขอจบไลฟ์แล้วเพราะว่าจะไปกวาดใบไม้แล้วนะคะ ขอบคุณคุณยายดอกขอบคุณพี่คุณน้องวินนี่เด้อมาตกปลานำยายฉิมมื้อนี้ อืมบ่ได้เตรียมเบ็ดไว้ให้ดอกเบ็ดเขา อั่น เอาไปบริจาคให้เพื่อนบ้านแล้ว ก็เลยบ่มีบงมีเบ็ดบ่มีหยังทั้งนั้นเลย ไปแล้วจ้า ขอบคุณมากมายนะคะ แล้วเจอกันใหม่ Kiitos moi moi.